หน้ามันค่ะ แล้วก็สิวอุดตันเยอะมาก
อ๋อผิวมันแล้วก็สิวอุดตันเยอะมากเลย
ใช่
แล้วตอนนี้คลีโอดูแลให้แล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าหน้าเรียบเนียนขึ้น ไม่มีจุดของสิวอุดตันอีกเลยค่ะหน้าเนียน
โอ้ หน้าเนียนขึ้นแล้วก็สิวอุดตันลดลงเนาะดูผ่องขึ้นเนี่ยแก้มดูแบบหน้าอมชมพูเลยเนาะที่คลีโอดูแลให้น้องเนาะเออแล้ววันนี้ฝากถึงเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องผิวกันอยู่น้องดีดาอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้างคะ
ก็อยากจะแนะนำมาค่ะว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องผิวสิวอะไรเงี้ยค่ะอยากจะแนะนำคีโอคลินิกให้คีโอคลินิกเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเพื่อนๆทุกคน
อยากหน้าใสต้องรีบไปคลีโอนะคะ รักษาสิวราคาจิ๋วนักศึกษาเลย แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆในช่อง TikTok เยอะมากเลยฝากให้ทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันตอนเที่ยงด้วยนะคะสำหรับมีเกมมีของแจกเยอะแยะไปหมดเลยเนาะยังไงก็มีอะไรก็อย่าลืมนึกถึงคลีโอนะคะบ๊ายบายค่ะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้าระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ